สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับเฮาเนาะค่ะ คู่ฮักสาวอีสานเนาะค่ะ ในบ่อแหนแดงเนาะค่ะ ของเฮาที่เลี้ยงไว้เนาะ มื้อนี้เฮาจะมาแนะนำเนาะค่ะ วิธีดูแลเนาะค่ะ ดูแลของไอ้แหนแดงเนาะค่ะ ช่วงในหน้าฝนเนาะค่ะ เพราะว่าหน้าฝนนี่เป็นอิหยังที่แบบแหนแดงขยายช้า ถึงว่าอากาศสิเย็น อากาศบ่ร้อนนะคะ แต่ว่าแหนแดงนี่ก็เจริญเติบโตช้านะคะ นี่เฮาตักไปแล้ว ตอนนี้มีอยู่ประมาณสามบ่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้ อันนี้จะเป็นถุงขี้งัวเก่าที่เฮาเอาใส่ไว้ในบ่อแหนแดงเนาะค่ะ เฮาจะใส่เป็นถุงจั่งซี้นะ นี่ค่ะ ใส่เป็นถุงจั่งซี้ใส่ไว้ พอยามนั้นเฮาก็เอาไอ้ขี้งัวนะคะ ขี้งัวที่อยู่ในถุงนี่แหละ ไปหมักเป็นเฮ็ดปุ๋ยนะคะ แบบนี้มันสิเย็นแล้ว อันนี้ได้ประโยชน์สองทางเนาะ สำหรับเฮาเนาะค่ะ เฮาจะมีอยู่ทุกบ่อเลย เฮาก็สิเอามาใส่ไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาแนะนำเนาะค่ะ การดูแลบ่อแหนแดงเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งท่อเฮาก่อน บ่อแบบนี้เนาะค่ะ ต้องมีท่อน้ำล้น เขาเอิ้นว่าท่อน้ำล้นเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง พี่น้องสิเฮ็ดแบบใดก็ได้ แต่ว่าหลักการเดียวกันก็คือว่าน้ำมันสิบ่ บ่อบ่แตก สมมุติว่าถ้าเฮาบ่ใส่ท่อแม่นบ่ เฮาจะปิดหม่องนี้เลยเนาะ พอเฮาปิดหม่องนี้เลยนั่น น้ำมันก็สิเอ่อ เอ่อ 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 ขึ้นมา มันสิระบายบ่ออกในช่วงหน้าฝนนะคะ ย้ำเฉพาะเวลาหน้าฝน เฮามีท่อแบบนี้แหละมาใส่ พอน้ำถึงระดับนะคะ น้ำถึงระดับนี้ ก็คือให้เขาปล่อยออกมาทางนอกพี้ ที่เฮาเฮ็ดไว้นะคะ นี่ เขาสิล้นออกมาแบบนี้ บ่อเฮาสิบ่แตกนะคะ เฮาเคยประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับท่อแตกมาแล้วนะคะ นี่อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ นี่เบิ่งตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ ถ้าน้ำมันล้น ถ้าไอ้แหนแดงของเฮาช่วงหน้าฝน น้ำมันสิหลาย น้ำมันสิไหลลงมาเลย เฮาวิธีทางก็คือเปลี่ยนปุ๋ยดู๋ๆ เติมปุ๋ยดู๋ๆ นะคะ สมมุติว่าปกติเฮาเคยใส่ปุ๋ยเดือนหนึ่ง เฮาอาจสิใส่ 5 มื้อหรือ 7 มื้อใส่เทื่อหนึ่งนะคะ สองแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาบ่เติมปุ๋ยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แหนแดงมันจะแดง มันจะบ่ขยาย มันสิดอกน้อย มันจะดอกน้อย มันจะบ่ใหญ่คือแบบนี้ มันสิบ่ใหญ่บ่เขียว อันนี้เฮาตักไปแล้ว มันก็สิบ่ขึ้นชั้นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเขาบ่ได้รับปุ๋ยนะคะ อันนี้วิธีการจัดการ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเติมปุ๋ยในกะละมังนำ อันนี้ท่อน้ำล้นของเฮามีซุบ่อ ถ้าเป็นบ่อพลาสติกแบบนี้เนาะ ถ้าพี่น้องบางคนเนาะที่เฮาเห็นเนาะค่ะ ที่เพิ่นไปเลี้ยงลูกค้าของเฮา เอ้า ท่อสิเฮ็ดจั่งใด ท่อมัน ถ้าบ่มีท่อน้ำล้นนี่ น้ำสิบ่ออกติ หรือว่าน้ำสิออกไปจั่งใด เพราะว่าเฮาเคยเฮ็ดแล้วบ่อหนึ่งมันหน้าฝนจั่งซี้ล่ะ ทีนี้เฮาบ่ได้ใส่ท่อน้ำล้นนะคะ ของเฮาสิมีซุบ่อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางนี้สิมีบ่อ บางอันก็มีสองสามอันพุ้นเด้ ตั้งขึ้นเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้อง นี่เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ นี่บ่อตั้งขึ้น อันนี้สิเป็นบ่อตั้งขึ้น อันนี้สิเป็นบ่อแรกๆ ของเฮาเฮ็ด นี่บ่อตั้งขึ้น เฮาก็เอาผ้ามุ้งเขียวครอบไว้ บ่ให้แหนแดงออก แล้วก็บ่ให้หยังไปตันท่อนะคะ แล้วก็เฮาก็สิเอียงขึ้นเอียงลงแล้วแต่ระดับน้ำที่เฮาปรับไว้ เฮาช่วงหน้าฝน เฮาอาจสิใส่หลายท่อแหน่ ของเฮามีสองสามท่อค่ะ ใส่ไว้ แล้วก็เอาผ้ามุ้งกันไว้แค่นั้นแหละ แล้วก็เติมปุ๋ยดูๆ นะคะ เพราะว่าบ่อใดที่เฮาบ่ได้เติมปุ๋ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะคะ ดอกน้อยในกะละมังนี่ ดอกน้อยสิแตกต่างกัน เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง อันนี้ดอกที่อยู่ในบ่อที่เฮาเติมปุ๋ย นี่ เปรียบเทียบกัน ดอกเล็ก แบบนี้คือขาดปุ๋ย จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนี่ย เบิ่งเปรียบเทียบกันเลย แตกต่างกันบ่ นี่ คือบ่ได้ใส่ปุ๋ย มื้อนี้เฮาเอาปุ๋ยมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งนำ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกบ่อหนึ่ง เป็นหยังคือเฮาต้องคือเติมปุ๋ย วิธีแบบใดจั่งใดเนาะค่ะ อันนี้น้ำมันล้น น้ำมันบ่ อันนี้คือเฮาบ่ได้เฮ็ดท่อน้ำล้นไว้เนาะ พวกเป็นกะละมัง พวกเป็นถังสิ เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ เฮาก็ตักน้ำออก ตักออกไปเลย แหนแดงสิออกกะซ่ามนะคะ ตักออกคือแบบนี้แหละ เอาพอประมาณ พอส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอเนาะ ตักออก ตักออกแล้ว พอเฮาตักออกแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวเฮาสิสาธิตให้เบิ่ง แล้วก็เดี๋ยวสิพามาอัปเดตนำว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะ นี่ พอเฮาใส่ตักน้ำออกพอประมาณแล้วเนาะ แล้วแต่เฮาสิตักออกเด้อ เฮาสิตักออกน้อยออกหลายปานใด เฮาก็เอาขี้งัวลงใส่ ของเฮามาแบบเป็นก้อนแบบนี้เด้อค่ะ ขี้งัว เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะ เขาก็จะงามเอง ประมาณถ้วยหนึ่ง ใส่ไปเลย ขี้งัวประมาณถ้วยหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เฮากะเอา พอถึงเวลาเขาก็จะค่อยปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้กับแหนแดงของเฮา ช่วงนี้มันมีแต่ขี้งัวเป็นก้อนที่เฮาเก็บไว้เนาะค่ะ ถ้าก้อนน้อยเฮาก็ใส่สองจั่งซี้ ถ้าบ่อใหญ่เฮาก็ใส่หลายเพิ่มขึ้นไปอีกจั่งซี้นะพี่น้อง กะเอาว่าเวลาเฮาตักอะ เฮาใส่ประมาณถ้วยหนึ่ง น้ำก็สิอยู่ประมาณจักประมาณคืบหนึ่งนะคะ น้ำอยู่ประมาณคืบหนึ่ง ขี้งัวก็อยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเฮาสิสาธิตให้พี่น้องเบิ่งก่อน อันนี้เฮาเฮ็ดแบบในกะละมังให้พี่น้องเบิ่งการดูแลหน้าฝน แล้วเดี๋ยวเฮามาติดตามเนาะค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตเนาะค่ะ ว่าเฮาใส่ไปแล้วแหนแดงเขาสิเขียวขึ้นมาบ่นะคะ ตามที่วิธีเฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดเบิ่งมันก็เขียวอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮา บ่อนั้นเฮาก็สิเฮ็ดให้มันหมดล่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งมาติดตามนะคะ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ครูฮักสาวอีสานก็มาแนะนำการดูแลเนาะค่ะ บ่อแหนแดงที่เลี้ยงไว้ในหน้าฝนช่วงนี้ควรสิดูแลแบบใดจั่งใดเนาะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกัน สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ